ชายคนนี้กำลังวางแผนหลบหนีออกจากคุก โดยใช้เพียงกล่องนมในการหลบหนี เขาลอกแผ่นฟิล์มของกล่องนมออก และเมื่อถูกพากลับไปยังห้องขัง เขาแอบนำแผ่นฟิล์มแปะไว้บนแป้นรหัสผ่าน เมื่อผู้คุมป้อนรหัสผ่านจนเสร็จ เขาจึงดึงแผ่นฟิล์มนั้นออก และเก็บรหัสผ่านที่ได้จากรอยนิ้วมือนั้นไว้ หลังจากนั้นเขาขยำกระดาษทิชชู่และผสมเข้ากับยาสีฟัน เมื่อผู้คุมถอดกุญแจมือ เขาใช้โอกาสนั้น สอดกระดาษทิชชู่เข้าไปในช่องหน้าต่างทำให้หน้าต่างล็อกไม่สนิท จากนั้นเขารอเวลา และรู้ว่าผู้คุมสองคนจะออกไปสูบบุหรี่ในช่วงเวลานี้ของทุกวัน เขาใช้โอกาสนี้หลบหนีออกจากห้องขัง และมุดเข้าไปในท่อระบายอากาศ มุ่งหน้าไปยังสถานีดับเพลิงที่อยู่ภายในคุก ในจังหวะเดียวกัน เพื่อนร่วมทีมของเขาจุดชนวนระเบิดรถเพื่อดึงดูดความสนใจ เขาอาศัยจังหวะนี้หลบหนีออกมาพร้อมกับทีมดับเพลิง แต่หนีไปได้ไม่ไกล เขาก็โทรกลับมามอบตัว ปรากฏว่าเขาเป็นนักแหกคุกมืออาชีพที่เชี่ยวชาญในการทดสอบระบบความปลอดภัยของเรือนจำต่างๆ ซึ่งไม่มีเรือนจำใดที่สามารถกักตัวเขาไว้ได้เลย